Hello สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาทำการแจกโค้ดของ Anime Reborn กันนะครับ เป็นโค้ดใหม่นะครับจำนวน สาม โค้ดนะ แล้วเดี๋ยวโค้ดที่ยังใช้ได้นะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม โดยที่ตอนนี้เขาอัปเดตมาแล้วนะ ก็คือไม่ต้องไปวิ่งหาลูฟี่แล้วนะทุกคน เราสามารถกดตรงหน้าจอได้เลยนะครับ มือถือหรือว่าคอมก็น่าจะเหมือนกันนะ ตรงคำว่าโค้ดนะครับ ภาษาไทยก็โค้ด ภาษาอังกฤษก็โค้ดนะ กดเข้าไปเลยนะครับ โค้ดแรกนะครับ แบบนี้อัปเดตนะ อ๋อ โค้ดนี้ต้องมีเลเวลห้านะครับผม ไม่แน่ใจว่าต้องขึ้นเลเวลห้าหมดหรือเปล่านะ ผมหมายใช่แล้ว โค้ดพวกนี้ต้องเลเวลห้านะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ถึงเนาะ เดี๋ยวลองดูว่าโค้ดนี้จะได้ไหม อ่ะ โค้ดนี้ไม่จำเป็นต้องเลเวลห้าก็ได้นะครับ โค้ดสุดท้ายนะของอันใหม่เนาะ ก็จะได้มา หนึ่งพัน gem นะครับผม แล้วก็สิบ reroll นะ สำหรับสองโค้ดที่ต้องเลเวลห้าก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้เนาะ ก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ อย่างละห้า reroll นะ ก็จะได้ รวมๆเนี่ยก็หลายหลายโค้ดเลยนะครับผม อย่างโค้ดเก่าใช่ไหม เดี๋ยวผมลองเอาโค้ดเก่ามาใส่ดูนะ สำหรับโค้ดใหม่โค้ดเก่าผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ อ่ะ โค้ดเก่ายังใช้ได้นะครับ โค้ดนี้ยังใช้ได้อยู่เนาะ อีกโค้ดหนึ่งล่ะ โค้ดนี้หนึ่งพัน gem นะ สำหรับโค้ดเก่าโค้ดใหม่ผมจะ แบ่งไว้ให้เลยนะครับ โค้ดนี้จะไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เราเช็คอีกสักที อ่ะ โค้ดนี้ไม่ได้นะครับผม อ่ะ โค้ดต่อไป โอ้ พวกนี้ในหมดเขตหมดแล้วนะครับ โห เสียดายนะ sorry อะไรเนี่ย โค้ดที่ยังใช้ได้ก็ยัง โค้ดก็เหลือแค่โค้ดเดียวเองเหรอ พวกนี้หมดเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองสุ่มๆดูนะ พวกนี้ก็คือหมดแล้วนะครับผมก็จะได้โค้ดประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราลองไปสุ่มคำๆดูนะครับผม ใครที่ ไม่อยากดูช่วงนี้ก็สามารถปิดคลิปได้เลยนะ เพราะว่ามันมี อ่า อยู่ข้างในแล้วนะ อยู่ข้างใต้คลิปนะครับ โค้ดใหม่เนาะ สำหรับในนี้ก่อน อ๋อ คือสุ่มกี่ครั้งก็ยังเกลือนะสำหรับเกมเกมนี้นะ ว่าค่อนข้างจะยากเลยนะครับ โอ้ โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลย ได้ปูม่ามาตัวหนึ่งหนวดดำอะไรอีกนะครับ ผมเรามีสองพันนะ ยาวๆ ยาวๆ ผมเนี่ยขายทิ้งหมดอะ เอาแต่ ดีเจนนะ เหลือนิดนึง เหลือนิดนึงได้อยู่ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ได้อยู่นะ คือมันค่อนข้างออกยากใช่ไหม เกมเกมนี้ ขอจะหมดแล้วเนี่ย คือทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้มาก็ยังไม่เคยได้แบบ รีเจนออกคลิปเลยนะ โอเคครับ ก็แค่นี้แหละครับ ไม่ได้ได้อะไรขึ้นมาเลยนะ โอเคครับ สำหรับใครนะครับผมที่ชื่นชอบก็กดติดตามไว้นะครับ จะคอยอัปเดตโค้ดใหม่ๆ สำหรับหลายๆเกมและรวมถึงเกมนี้นะครับผม ก็ชอบก็กดไลค์กดติดตามได้นะครับ